หารที่มีชีวิต และอาหารที่มีชีวิตมีได้อย่างเดียวเท่านั้นจากพืช ผักสดผลไม้สดเท่านั้น อ่ะและถ้าท่านต้องการอยากจะให้ร่างกายแข็งแรง ผักสดและผลไม้สดทำให้เซลล์ของเราแข็งแรง แต่ถ้าท่านกินอาหารที่ตายแล้ว ท่านจะได้แต่เซลล์ที่ตายแล้วนะฮะ อาหารคือเชื้อเพลิงที่มีผลต่อเซลล์ นี่ครับหนังสือของคุณหมอท่านนี้ ดอกเตอร์เฮนรี่ นะฮะ บีเลอร์บอกว่า Food is your best medicine ลองไปหาดูนะครับในอินเทอร์เน็ต คุณหมอท่านนี้ค้นพบเรื่องนี้เมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วในอเมริกา อาหารที่ขายในอเมริกาตอนนี้ ผมบอกได้เลยครับเป็นอาหารทำลายสุขภาพ ที่เด็กๆเรากำลังชอบเนี่ย ผมขออภัยนะครับ ขอข้ามไปนิดหนึ่ง เพราะเดี๋ยวจะไม่ทัน เพราะว่าอาหารที่ขายในท้องตลาดทุกวันนี้ เป็นอาหารทำลายสุขภาพ โอ้ยาเชียวนะครับ อาหารทำลายสุขภาพคืออะไรครับ อาหารทำลายสุขภาพคืออาหารประเภทจานด่วน อาจารย์สอศิวรักษ์นะ ผมขอยืมคำของท่านมาใช้หน่อยนะ อาจารย์ท่านเรียกอาหารแดกด่วน นะฮะ อาหารจานด่วน ด่วนด่วนเหล่านี้แหละครับ ก็ทำให้เราป่วยได้ ปกติคอมพิวเตอร์ผมไม่มีปัญหานะครับ ทำไมต้องมามีปัญหาเอาตอนนี้ ฟังให้ดีนะครับ คุณแม่บ้านทั้งหลาย ท่านคือแดจังกึม ครัวที่บ้านของท่านเนี่ย ควรจะเป็นห้องปรุงยา อ่ะถูกไหมครับ เพราะโซเครติสบอกว่า จงกินอาหารเป็นยา อย่ากินยา แล้วผมเติมเข้าไป อย่ากินยาเป็นอาหาร ถ้าอย่างนั้น ก็แสดงว่าอะไรครับ ห้องครัวของท่านคือห้องยา แม่บ้านคืออะไรครับ คือหมอยา ขอโทษนะครับ ไม่ใช่ฆาตกร เอาหรือว่าผมพูดผิด ถ้าแม่บ้านปรุงอาหารที่ตัวเองชอบ หวานจัดมันจัดเผ็ดจัด โอ้โห จัดจัดทั้งนั้นเลย แล้วคนทั้งบ้านก็ป่วยไปกันหมดเลย ไม่อยากเชื่อ หรือเขาต้องการให้ผมหยุดไว้ตรงนี้ เอาละครับพี่น้องครับ ผมหยุดไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน จริงๆมีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ ก็คือว่าที่สุดแล้วเมื่อแผ่นดินของพระเจ้ามา เราจะไม่กินอาหารของโลกนี้อีกแล้ว ไม่กินนะครับ มีเด็กๆถามผมว่าอาจารย์ ไม่มีสวรรค์ไม่มีไก่ย่างเหรอ โอ้อาจารย์มันก็ ชีวิตจะอยู่ได้เหรอผมบอกว่าเสียใจด้วยไม่มี อาจารย์ไม่มีบาร์บีคิวเหรอ เสียใจด้วยไม่มี โอ้อาจารย์ อย่างนี้มันก็ไม่ไหวสิมันอยู่ได้เหรอสวรรค์น่ะได้ ทำไมมันถึงไม่มีอาจารย์ ทำไมถึงไม่มีครับ อาเด็กๆเยาวชนบอกตอบหน่อยสิครับ เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีความตาย เมื่อไม่มีความตาย เราจะไปเอาเนื้อ ของผู้ที่ตายแล้วมาจากไหน ชีวิตนิรันดร์ เริ่มต้นวันนี้ ไม่ใช่ไปรอตอนที่เราเข้าสวรรค์แล้ว ชีวิตนิรันดร์ต้องฝึกตั้งแต่ขณะนี้ฮะ ถ้าเราฝึกชีวิตนิรันดร์ตั้งแต่ขณะนี้เอเฟซัสบทที่สองข้อหกบอกว่าร่างกายของเรายังอยู่ในโลกแต่จิตวิญญาณของเราอยู่กับพระเยซูบนสวรรค์ และถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิต ชาวสวรรค์ในโลกขณะนี้ท่านจะเป็นพยานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ คนทั้งหลายก็จะบอกว่าโอ้ใช่ ผมไม่อยากเชื่อว่าคอมพิวเตอร์ผมจะเล่น นะฮะจะเล่นงานผมมาตอนนี้ ไม่เป็นไรครับพี่น้อง <laughs> ซาตานก็มีสิทธิ์จะเล่นงานผมได้เหมือนกัน มีครับอันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ผมไปพูดที่คริสตจักรใหญ่มาก แล้วมันมีปัญหาอย่างนี้เลย ซึ่งไม่ปกติผมใช้มันไม่เคยมีปัญหา ที่จริงผมใช้อีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งจะ แทบว่าจะไม่มีปัญหาเลยแต่ผมไม่กล้าเอามาใช้เพราะว่าในเครื่องนี้จะมีข้อมูลเยอะกว่า พี่น้องทั้งหลายครับผมฝากเอาไว้เท่านี้แหละครับก็คือ เราคือยาเว แพทย์ของเจ้า จงเชื่อฟังพระเจ้า เชื่อฟังผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า แล้วชีวิตของท่านจะปลอดจากโรคภัยของชาวอียิปต์ ของชาวโลกวันนี้ และท่านจะรับใช้พระเจ้าได้นานขึ้น มากขึ้น และมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าที่เคยเป็น คนทั้งหลายจะเห็นในพระธรรมพระคัมภีร์บอกว่า ในพระธรรมเสคาริยาบอกว่า คนจำนวนมากจากหลายๆชาติจะมาดึงเสื้อคลุมของชาวยิวแล้วบอกว่าขอให้เรา ทั้งหลายไปกับท่านด้วยเถิด เพราะเราทราบว่า พระเจ้าทรงอยู่กับพวกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรอวยพรทุกท่านครับขอบคุณครับ